สวัสดีเช้าวันที่ 4 ของการมาเที่ยวทัวร์ยุโรปนะคะ เช้านี้เราจะพาไปเที่ยวปราสาท prague ค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มี local guide นะคะ เป็นชาวเช็กที่จะพาเข้าชมปราสาท และพวกเราเนี่ยก็มาเป็นกลุ่มแรกๆนะคะ ที่มาถึงปราสาททำให้แบบว่าบรรยากาศดีเนาะคนยังน้อยเดินสบายๆ ถ่ายรูปสวยๆเพลินๆค่ะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆของปราสาท prague นะคะ ที่มีอายุกว่าพันปี แล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกนะคะ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโกด้วย และถูกบันทึกโดย Guinness Book ว่าเป็นกลุ่มปราสาทที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อนที่สุดในโลกค่ะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์นะคะ มหาวิหารเซนต์วิตัส อาคารสไตล์โกธิกที่ตกแต่งภายในด้วยกระจกสี ภายในมหาวิหารนี้นะคะ เป็นที่บรรจุพระศพของเหล่ากษัตริย์แห่งโบฮีเมียค่ะ สวยมากๆเลย สวยจนแบบอะไรคือประวัติศาสตร์นั้นก็ไม่เข้าหู แต่แบบอลังการมากเลยอะ แต่ก็คือเป็นอะไรที่อิงศาสนา มากๆ เพราะอย่างที่ไกด์บรรยายไปคือ นักบุญใดๆเป็นผู้สร้าง prague นะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาจาก มหาวิหาร เซนต์ something หัวหน้าทัวร์จะพยายามพาพวกเราไปเดินที่สะพานชาลส์ ก็อาจจะรวบรัดตัดความจากปราสาทนี้นิดหน่อย เพราะว่าเขากว้างใหญ่ไพศาลมากจริง เราจะมาดู Resident ของกษัตริย์ แต่ว่าดูจากตรงนี้ไม่ได้ นะคะ หาที่ส่องต่อไปจ้า อีกหนึ่งอาคารหลักสำคัญของปราสาท prague นะคะ ใช้เป็นที่ประกอบพิธีสำคัญของเหล่ากษัตริย์เนาะ แล้วก็เก็บสมบัติล้ำค่าของกษัตริย์ที่ปกครองที่นี่ด้วยค่ะ มงกุฎกัน เดินวนเป็นเขาวงกต สวย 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 ใช้คำว่าสวยและยิ่งใหญ่ ไม่รู้กี่รอบ วันนี้เราจะใช้โหมด low light นะคะ แสงน้อย อู้ ตรงไหนเนี่ย เข้ามาเดี๋ยวที่หลังทับขบวนก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะ เดินลงไปตรงนี้ อ๋อ สแกน แล้วก็เข้าไป ของหมู่บ้านของช่างทำทอง จ้ะ ที่นี่มีชื่อเรียกว่า Golden Lane นะคะ เป็นบ้านของทหารคนรับใช้แล้วก็ช่างทำทองที่อยู่ที่ปราสาทปรากนี่นะคะ ปัจจุบันเนี่ยบางหลังก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ บางหลังก็ขายของที่ระลึกค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลยตรงนี้
อาคารภายนอกที่เป็นตัวบ้านที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ ก็ดูเหมือนเป็นหลังเล็กๆ แคบๆนะคะ แต่ว่าพอเข้ามาข้างในแล้วเนี่ย เขาก็จะมีชั้นใต้ดินด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็เอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์ช่างต่างๆค่ะ แล้วก็ยังมีชั้นบนห้องใต้หลังคาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูค่ะ
เข้าไปดูในนั้นหน่อย มีอะไรไหมนะมืดๆตื้อๆขึ้นตึกนี้เขาบอกว่าเดินเชื่อมไปตึกอื่นๆได้อีกจ้ะฮึบฮ่าสุดยอดโอ้รู้สึกอัศวินนี่ก็คือแบบเป็นชั้นสองแล้วเดินเหมือนเดินบนหลังคาบ้านข้างล่างเขาทำเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เป็นชุดเกราะอัศวินทั้งนั้นเลยเท่มากๆอันนี้เหมือนเราเดินอยู่บนหลังคา <laughs> รูปนกด้วยสวยเชียวอาวุธอาวุธอาวุธโอ้เดินจนสุดทางได้เลยอะอีกทางไม่ได้ต้องเดินกลับชุดเกราะอัศวินเขาหน้าตาแปลกๆนะมีหน้าแบบหน้านกด้วยอะเนี่ยว้าวสวยจังเลยค่ะจะเดินไปสะพานชาลส์นะฮะศาสตร์ยุโรปนี่ยิ่งใหญ่สมคำล่ำลือคือมันใหญ่ไปหมดเลยอะมันใหญ่จนแบบเขาสร้างได้ไงวะดูแบบละเอียดละออจริงจังพื้นของเมืองเนี้ยจะเป็นถนนหรือเป็นทางเดินเนี่ยส่วนใหญ่เป็นหินแบบเนี้ยแล้วเวลารถวิ่งก็จะ มันดูหนักแน่นมาก มันดูมีอายุยาวนานมากเลย เราก็ออกมาจากปราสาทปรากแล้วนะคะ แล้วก็จะเดินตามทัวร์ลูกเป็ดไปสะพานชาลส์ อากาศดีมาก แสงดีมาก ฟ้าเป็นสีฟ้าแล้วจ้า ตอนนี้เรากำลังเดินย้อนแสง ไม่รู้จะเห็นอะไร ตอนนี้ตาแสบไปหมดแล้วจ้ะ อาคารตรงนี้สวย ก็ไม่รู้เป็นไร แต่เป็นแหล่งชุมนุมของรถราง เสียงรถเขาก็จะแบบ วิ่งบนหินอะ เดินล้อตึกสวยๆไปมันก็ดีนะ วันที่ 9 เดือน 7 1351 สร้างสะพานชาว ตรงนี้ ถึงแล้วสะพานชาลส์ตอนประมาณ 11 โมง ทีนี้เราไม่มาตอนเช้าละ วันก่อนเรามาสมืดตื้อๆทุกคนที่มาปรากก็ต้องมาเดินสะพานชาลส์นะคะ สะพานที่มีประวัติศาสตร์แบบว่ายาวนานโคตรๆแล้วเราก็ต้องมาอธิษฐานกับท่านบาทหลวงเซนต์จอห์น เก็บเป็นความลับไว้ 1 ปี 1 วัน ท่องไว้ 1 ปี 1 วัน ห้ามบอกใคร
ตามโปรแกรมทัวร์เดิมอะนะคะ เราจะต้องมาที่สะพานชาลส์ตั้งแต่วันแรก ซึ่งคุณไกด์ก็พามานะคะ มาชี้ว่าตรงนี้เป็นสะพานชาลส์นะ แต่ว่าเลือกที่จะไปกินข้าวกันที่ Christmas market เนาะ
โอ้ตรงนี้จุดนี้นะคะที่เขาให้ อธิษฐาน
แต่ทีนี้เราไม่ค่ะ เราควบ2เลยค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้มาอีกเมื่อไหร่ พอมาที่นี่เมื่อวันนู้นนะเนาะ เราก็อธิษฐานว่าขอให้ได้กลับมาอีกเป็นไงคะ
ต่อ
2 วัน แม่นเนาะ ซึ่งจะบอกว่าลูกทัวร์คนอื่นไม่รู้นะ ว่าเขาจะพามา เพราะว่าก็คงได้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เขาก็พามาได้อะแบบน่ารักมากหาหนทางให้เราได้แบบว่ามากันให้ครบๆทุกที่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ก็เป็นปราสาทปรากที่เราไปมาเมื่อเช้า ไกลชะเห็นไหมล่ะ นั่นแหละ ใหญ่โตเดินได้กระจึ้งนึง 1 ใน 10 เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถ แล้วก็ไปกินข้าวกลางวัน วันนี้เป็นอาหารไทยฮะ ชื่อร้านรัตนโกสินทร์นะครับ สวยไปหมด อันนี้น่าจะเป็น Opera House เรียกอย่างนั้นได้ไหมคะเพราะว่าเห็นป้ายข้างหน้าตึกเป็นแบบว่า จะมีงานคอนเสิร์ต ที่นี่คงเป็นที่จัดแสดง อะไรประมาณนั้น ตอนนี้เราเดินข้ามสะพานกลับมาอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะขึ้นรถ ไปต่อละ ข้างหน้าเป็นปราสาท Prague นะจ๊ะ พูดแล้วพูดอีกพูดอีกพูดแล้ว มาดูรถรางรถราง แล้วจ้าวิ่งแล้วจ้า แก๊งข้างหน้าเขาถึงรถแล้วจ้า วิ่งแล้วจ้า รถมาแล้ว คุณหลินรับคนละ ไปแล้วนะฮะไปแล้วนะฮะ ร้านรัตนโกสินทร์มาถึงแล้ว สวยจัง กะเพราแกงส้มผัดผัก
Brno เนี่ยนะคะมันอยู่ไม่ไกลจากเมืองที่ชื่อว่าพลึนเซน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองค่ะ เป็นวิหารสไตล์โกธิกก็เหมือนคล้ายๆกับ Prague Castle ที่เราไปเซนต์เวทัสเมื่อเช้านะคะ
ถึงเมือง Brno อีกแล้วนะคะ เป็นเมือง ใหญ่เป็นอันดับ2แคว้นโมราเวีย ทุกเมืองก็จะมีโอทาว
นี่คือศาลากลาง
นี่มันเป็นเมืองแห่งคาเฟ่จริงๆนะเนี่ย ทุกตรอกซอกซอย มันมีแต่ร้าน กาแฟ กาแฟ และกาแฟ อยู่ดีๆก็หลงมาเมืองกาแฟว่ะเฮ้ย สมกับที่คุณหลินบอกว่าเป็นเมืองที่แบบ วัยรุ่นล้วนๆ อายุเฉลี่ยของประชากรเมืองนี้คือ 26 เดินผ่านไปผ่านมาคือแบบหน้าตาแบบ กรุบกริบกรุบกริบ ตอนนี้ก็ปล่อยอิสระให้เดินเล่นแล้วในเมือง Brno อันนี้เป็น Christmas market ที่ จะหมดความคึกคักไปแล้วนะคะ เพราะมันเลยวันคริสต์มาสไปแล้ว แต่ต้นสนยังอยู่ สวยงาม น่ารักมากเลย PF Cafe เป็นเมืองกาแฟ ที่แท้ทรู ของจริงของแท้ Complex เหมือนอะไรอะ เหมือนสนามกีฬาเลย
อืม
ตรงนั้นอะ นี่เหมือนจะเป็นแบบโบสถ์ไหม มีนักบุญ รูปปั้นนักบุญเต็มเลย
ก็ถ้ำพระคริสต์ไง
พระคริสต์เหรอ
ถ้ำพระคริสต์
ถ้ำพระคริสต์แปลว่าอะไรอะ
ก็วันคริสต์มาสเขาก็จะมาประดับหรือจัด ให้ เฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู
อ๋อ ก็จะมีแกะใช่ไหม มีนางฟ้าด้วย
เราเรียนโรงเรียนคริสต์ตอนเด็กๆเล่นละครเป็นก้อนหินด้วยที่โรงเรียน
เราเดินมาเจอร้านหนังสือ เป็นแบบใหญ่โต complex มาก ดูจากข้างนอกนึกว่าเป็น stadium เพราะว่าเป็นวงกลม เป็นร้านหนังสือจ้า ข้างในก็มีกาแฟอีกนะคะ โอ้ยดีอ่ะ ดีอ่ะ คนก็มานั่งอ่านหนังสือแล้วก็กินกาแฟกันไปนะจ๊ะ เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองมหาลัยไง มีร้านหนังสือเนาะ มีที่นั่งกินกาแฟอะไรอย่างงี้ อันนี้ก็เด้าไปนะคะ
อืม Co-working space
Co-working space เดินมาถึงโบสถ์ Saint and Paul แบบงงๆ เข้าไปดูข้างในได้ เพราะว่าวันนี้พิเศษเขาเปิดถึง6โมงเย็น ตอนนี้5โมงนะ ไม่ใช่3ทุ่มนะคะ5โมงเย็นนะคะ เราจะลองเข้าไปในโบสถ์ นี่คือ Shopping Street ค่ะ แล้วก็จุดนัดพบของเราคือ H&M ตอนนี้5โมงครึ่ง เรามาก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก็จะเดินเล่นกรุบกริบกรุบกริบ บ้านเราเรียกบาจา ที่นี่เขาคือบาทา ซึ่งคนที่คิดก็คือคนเจ้าของคือคนที่นี่
เช็ค
คนเช็คคนที่นี่เขาเป็นคนคิดรองเท้า
เป็นบรูโน่
บาทาขึ้นมา เจ้ามีสแตมป์ด้วย ขอร้อง สุดโตสุดโต ถึงแล้วโรงแรมที่2อ๋อ ห้องนอนโรงแรมนี้เป็นแบบแยกสัดส่วน น่ารักมากเลยอะ น่ารักอยู่นะ มีแบบเข้ามาเป็นเหมือนล็อบบี้ แล้วก็เนี่ยปิดประตู โอ้ เป็นห้องนอน นี่มีตู้เสื้อผ้าเหมือนคอนโดเลย <laughs> ดูดีนะ ห้องน้ำประมาณนี้ อ้าว รอบนี้ไม่มีอ่างอาบน้ำนะจ๊ะ ทำพิธีกรรมนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่เมือง Brno เป็นเมืองเล็กๆ ที่เป็นเมืองมหาลัยในประเทศเช็กเกีย ปัจจุบันอันนี้ไม่ใช่เช็กรีพับลิกแล้วนะ เป็นเช็กเกีย เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเมื่อปีที่แล้ว วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ในเช็กพิธีกรรมสักหน่อยก่อนที่จะย้ายไปสโลวัก อีกหนึ่งอัน สัญลักษณ์อะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไป search หา ความหมายของสิงโตสีแดง
สิงโตเลยเนี่ย
จริงๆสิงโตแต่ละสีก็จะมีความหมายแตกต่างกันต้องไป search ดู
แล้วก็แถบนี้แบบว่าถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์นี่น่าจะมันอยู่แล้วแหละ เพราะว่า <laughs> รบกันนัวเลย ยึดกันนัวเลย
โอเค จบพิธีกรรม